ถนนชนบทหมายเลขพสำเภากไก่ 4097 เป็นถนนเส้นเดียวจากแยกบ้านแหลมตำบลรัศดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตที่จะถูกระบุว่าสามารถเดินทางไปถึงหาดแหลมหงาหรือว่าหาดน้ำใสได้ตามที่คนท้องถิ่นเนี่ยเรียกตลอดข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ครับบางช่วงเส้นทางลาดชันคุณอิทธิพลเอี่ยมเชยผู้สื่อข่าวไทยPBS ไปสำรวจถนนเส้นนี้ก็พบว่าหลังจากขึ้นจากปากทางเข้าระยะทางประมาณสัก 800 เมตรจะพบว่ามีการนำไม้กั้นไปติดตั้งไว้พร้อมกับมีป้ายติดว่าห้ามบุกรุกทีนี้เมื่อตรวจสอบการครอบครองกรรมสิทธิ์ที่ดินของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งก็ไปพบว่าในโฉนดเนี่ยมีเอกสารสิทธิ์ทับถนนหลวงชนบทซึ่งเป็นเส้นทางเดียวที่ลงหาดนำไปสู่การเรียกร้องครับให้เจ้าหน้าที่ไปพิสูจน์สิทธิ์ความถูกต้องว่าสามารถทำได้หรือไม่ครับ
ทีนี้ทุกคนเนี่ยตั้งแต่ก้าวในตรงนี้เข้าไปเนี่ยหมายความว่าเราเหยียบเข้าไปในที่ของส่วนบุคคลทันที เนี่ยเหยียบเข้าไปปั๊บไปก้าวมาที่ของส่วนบุคคลทันที นี่น้องพอนึกออกนะแต่เขาฉลาดเขาไปกั้นเอาแต่ว่าในเมื่อมันมีถนนในเจ้าปัญหาเนี่ยเขาก็เลยไปกั้นตรงปลายติ่งข้างหน้า เขาก็เลยไปกั้นปลายติ่งข้างหน้า เนี่ยไอ้เส้นเนี้ยก็คือเส้นแนวที่ดินของเขาเนี่ยไอ้เส้นเนี้ยไอ้เส้นเนี้ย
จากภาพถ่ายทางอากาศคุณผู้ชมที่เรานำมาเปรียบเทียบคุณผู้ชมจะเห็นว่าถนนหลวงชนบทพสำเภากไก่ 4097 มันไปเชื่อมต่อมาจากทางหลวงหมายเลข 3041 ความยาวครับตามที่ส่งมอบให้กับเทศบาลตำบลรัศดาจะอยู่ที่ 1.268 กิโลเมตรเป็นจุดสิ้นสุดตามหมุดก่อนที่จะไปถึงชายหาดแต่ที่เมื่อไปตรวจสอบจุดสิ้นสุดกลับพบว่ามีระยะทางเพียง 1.265 กิโลเมตรระยะการก่อสร้างมันหายไป 3 เมตรด้วยกันนะครับซึ่งจะไปประจบกับหาดแหลมหงาพอดีทีนี้จากการตรวจสอบพบว่าถนนลงหาดแหลมหงาสร้างเสร็จเมื่อปี 2537 และได้มีการส่งมอบให้กับทางเทศบาลตำบลรัศดาดูแลเมื่อปี 2540 ระยะทาง 1.268 กิโลเมตรกว้าง 10 เมตรโดยมีการคัดค้านจากเจ้าของที่ดินนะครับตามกฎหมายหลังจากผ่านไปแล้ว 10 ปีแล้วก็ถือว่าเป็นทางสาธารณะแต่ปรากฏว่าในช่วงปี 2563 บริษัทเอกชนเขานำแผ่นสังกะสีมาปิดกั้นเส้นทางอีกครั้งหนึ่ง จึงมีการไปนัดรวมตัวของชาวบ้านเมื่อวันที่ 7 มีนาคมที่ผ่านมาครับนำไปสู่การเปิดประตู เส้นทางลงสู่เส้นทางสาธารณะชาวบ้านเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการเองแม้ว่าทางบริษัทเอกชนเขาจะมีการไปยื่นข้อเสนอขอใช้กรอบระยะเวลา 15 วันในการดำเนินการเปิดประตูก็ตามนะครับ
และช่วงเช้าวันนี้นะคะผู้สื่อข่าวของเราคุณอิทธิพลก็กลับไปที่แหลมหงาอีกครั้งหนึ่งค่ะก็พบว่ามีนักท่องเที่ยวและประชาชนเข้าไปพักผ่อนจับจองพื้นที่บริเวณหน้าหาดแล้วก็ถ่ายรูปกันที่บริเวณแหลมหงาไปพูดคุยแล้วก็มีข้อถกเถียงเรื่องนี้นะคะนอกจากนี้ชาวบ้านในพื้นที่ก็ขอความร่วมมือด้วยสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาพักผ่อนในพื้นที่ของแหลมหงาคือเขาขอความร่วมมือเลยเนี่ยค่ะอยากให้ช่วยการรักษาความสะอาดห้ามทิ้งขยะแล้วก็ให้ดูแลบริเวณนี้นะคะให้เป็นพื้นที่สาธารณะของทุกคนค่ะ